เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สู้ๆ นะจ๊ะ ไม่ต้องคิดถึงลูกเขามากเกินไปนะจ๊ะ คนเก่งคนดีอยู่กับพ่อนี่แหละ ลูกตะวันไม่มาหาก็อยู่กับพ่อนี่ก็ได้ โอ้ น้อยใจ โอ้ น้อยใจ น้อยใจ ดูครับ น้อยใจ เอาหัวชนต้นไม้ ยุงลายร้ายกว่าเสือ นี่กัดแม่ขันนี่ ใต้ท้องแม่ขันนี่เต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห บินว่อนเลยทีเดียว ไม่อดกินครับผม อยู่ในป่า เอา ถอย จะมาหยัง ยืนกินหั้นแหละ สิให้พ่อมายืนกินซอยติเดี๋ยวนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย อยู่กับเราช่วงพักเที่ยงนะครับผม ตอนเที่ยง ตอนกลางวัน ก็เอาแม่ขันเข้าป่านะครับ ดูป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย วันนี้มีป่าข่อยนะครับ ต้นข่อย ข่อยโคก ข่อยน้ำ บ่แม่นข่อยกระเจ้าเด้ เป็นข่อย ต้นข่อย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว สาวสวย อยู่นำป่า มืดครึ้ม มีหยังลูกหล่ะ หึ มาอ้อนพ่ออีหยังอีก หา มาอ้อนพ่ออะไรอีกล่ะ คุณพ่อมาเล่นด้วย เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สู้ๆ นะจ๊ะ ไม่ต้องคิดถึงลูกเขามากเกินไปนะจ๊ะ คนเก่งคนดีอยู่กับพ่อนี่แหละ ลูกตะวันไม่มาหาก็อยู่กับพ่อนี่ก็ได้ โอ้ น้อยใจ โอ้ น้อยใจ น้อยใจ ดูครับ น้อยใจ เอาหัวชนต้นไม้ น้อยใจแล้ว แม่ขันของเรา โอ้โห ยุงเยอะนะ ดูครับ โอ้ย ยุงเยอะ ดูครับ ยุงลายร้ายกว่าเสือ นี่กัดแม่ขันนี่ ใต้ท้องแม่ขันนี่เต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห บินว่อนเลยทีเดียว อือหือ แน่แน่แน่ เสียวหางมาตีพ่อเฮีย <laughs> เอา เอา ยุงลายร้ายกว่าเสือนะครับ แม่ขันอยู่ในป่านะครับ เชือกเดียว นี่ครับ โอ้โห ป่าใหญ่มาก ไม่อดกินเลยนะครับ แม่ขันก็จะกิน มีหลายอย่างนะครับวันนี้ มีของกินแบบหลายอย่างมากๆ เลย นี่ควาญลิงก็ตัดต้นกล้วยมาให้ แล้วก็มีใบข่อยนะ เดี๋ยวควาญหลายมีเครือเถาวัลย์ด้วย นี่ เดี๋ยวควาญหลายเดินหาอีกก่อน ตรงที่แม่ขันจะมากินนี่ มีอะไรบ้าง เอ้ย นี่ไง ต้นสับปะรดก็มี โอ้ แจ๋วเลย นี่ โอ้ ถึงแล้วนี่ มานี่แม่ขัน มา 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 มานี่มา ขันมา แม่ขันมา มานี่มา ลงมา มาเร็ว นี่ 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 นี่อะไร ต้นสับปะรดของโปรดของแม่ขันนะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา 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 ลูกมา เออ มา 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 มากินต้นสับปะรดเร็ว นี่ครับ มีต้นสับปะรด มีอยู่กอหนึ่ง อุ้ย ไม่ถึงนี่ ไม่ถึงครับ โอ้ย เดี๋ยวควาญหลายต้องขยับ ย้ายมาให้ถึงนะฮะ แป๊บหนึ่งเด้อแม่ขัน เดี๋ยวคุณพ่อย้ายให้นะ นี่ย้ายให้แล้วนะครับ แต่ยุงเยอะนะครับ อยู่ในป่านี้ยุงเยอะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ ไม่มีแสงแดดลงได้เลย <laughs> โอ้โห สุดยอดมาก แทบจะไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ป่าตรงนี้ ร่มรื่นจริงๆ นี่ครับ แม่ขันของเราก็กิน กินอย่างเดียวครับ ตอนนี้ย้ายมาให้แล้ว นี่ถึงต้นสับปะรด โอ้ มาเกิดตรงนี้ได้เนาะ มีอยู่กอหนึ่งนะฮะ กอหนึ่งของแม่ขันนี่ครับ อื้อหือ สวยงามจริงๆ ครับ ต้นสับปะรดกอนี้ ของแท้ครับ ไม่อดกินครับผม อยู่ในป่า เอา ถอย จะมาหยัง ยืนกินหั่นแหละ สิให้พ่อมายืนกินซอยติเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ เห็นพ่อมาทางพี้ก็มานำพ่ออีก สิตามมาหยังล่ะเดี๋ยวนี้ เอา เอา เข้าไปหยังเดี๋ยวนี้ หึ เข้าไปหยังแม่ขัน ถอยขึ้น ถอยขึ้น ถอยขึ้นมา ถอยเร็ว ถอยมากินเอาเร็ว อยู่ในป่าตอนกลางวัน ควาญหลายก็จะมา เข้ามาดู เข้ามาเป็นเพื่อนนะครับ แม่ขันนะฮะ กลัวแม่ขันเขาจะเหงานะครับ เขาอยู่คนเดียว กลัวเขาจะเหงานะครับ เออ ยืนกินตรงนั้นแหละลูกเอ้ย นี่ของกินของคุณ ของกินของหนู เยอะแยะมากมาย นี่ครับ ต้นสับปะรดกอเบ้อเริ่มเลย โอ้โห อร่อยมาก อาหารเกิดครับวันนี้ เข้ามาถูกที่ถูกทาง ก็เดินตามน้องโพนะครับ มาพักที่เดิมของน้องโพ แต่น้องโพไม่ได้เข้ามาผูกที่นี่นะ น้องโพผูกอยู่อีกคนละฝั่งกัน โอ้ แซ่บหลายเด้อบัดนี้ แม่ขัน กินจนพุงกางแล้วเทื่อเนี่ย จัดไปครับแม่ขัน อย่าให้เหลือ ดู ดู คนสวยคนงามเขายืนกินนะครับ ดู ยืนกินขาไขว้ โอ้โห เหมือนผู้หลักมากดีเลย <laughs> สุดยอดครับ แม่ขันของเรา ของกินเพียบ ยุงก็เพียบ โอ้ย กัดควาญหลายนี่เต็มไปหมดแล้วครับ ต้องเดินยุกยิกยุกยิกตลอด ขยับแข้งขยับขาไปเรื่อยๆ ฮะ เพื่อจะได้คลิปดีๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ลำบากแค่ไหนก็ต้องสู้ครับ เพื่อลูกสาว เพื่อแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อแม่ๆ FC ผู้น่ารักทุกๆ ท่านทุกคนเลย โอ้ย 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 ยุงลายซะด้วยครับ มีแต่ตัวเบ้อเริ่มเริ่มเลย ยุงลายร้ายกว่าเสือครับ วันนี้เป็นช้างป่าอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับ โอ้โห ช้างป่ากินแบบสบายใจเลยครับ สมุนไพรในป่านี่มีเพียบ จัดไปครับ เพื่อสุขภาพแข็งแรง สุดยอด สุดยอด ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกกำลังใจ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคน ฝากเข้าไปดูทุกคลิป ติดตามทุกคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบใจก็กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สาวอวบอ้วน สวยน่ารัก ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน สวัสดีจ้า